เกี่ยวกับการประมูลจัดซื้อจัดจ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ e-auction ซึ่งตามแผนของครม.หรือว่าตามคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขากำหนดให้เป็นไปตามการประกวดราคาอย่างเช่นการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยนะครับ แต่พบว่าตอนนี้อธิบดีกรมบัญชีกลางอย่างคุณมนัสแจ่มเวหา ก็ออกมายืนยันนะครับว่าการที่จะเร่งจัดทำบัญชีโดยเฉพาะบัญชีงบประมาณรายจ่ายนั้น ก็มีความจำเป็นมากยิ่งขึ้นนะครับ ล่าสุดนะครับท่านอธิบดีบอกเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าอยู่ระหว่างการยกร่างพรบจัดซื้อจัดจ้างครับ โดยมีคณะกรรมการร่วมจากหลายหน่วยงาน ตั้งแต่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาสำนักงานอัยการสูงสุดสำนักงานหรือว่าสำนักงบประมาณ เพราะว่าตอนนี้ในการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบของสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นการเปิดประมูลด้วยระบบ e-auction หรือว่าผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้น แล้วเป็นการบังคับใช้เฉพาะส่วนราชการไปด้วย พอมีกฎตัวนี้มาบังคับการประมูลด้วยพรบฉบับนี้ ก็เลยทำให้กฎหมายเนี่ยเป็นมาตรฐานกลางขึ้น เพื่อให้ทุกส่วนนำไปปฏิบัติเป็นแนวทางเดียวกัน แล้วเขาจะเน้นกับส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพราะมองว่าเป็นการกระจายอำนาจช่วงที่ผ่านมา เป็นการเปิดให้อปทเนี่ยจัดซื้อจัดจ้างแบบอิสระมากขึ้น จะแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันได้มากครับ ตามที่คสช.ได้ออกประกาศให้การประมูลงานจัดซื้อจัดจ้างนั้นกลับมาให้กรมบัญชีกลางช่วยดูแลจากส่วนกลางเหมือนเดิม แต่อาจต้องยกเว้นให้กับบางหน่วยงานหน่อย เพื่อให้ปรับปรุงระเบียบสอดคล้องกับการแข่งขันของธุรกิจด้วยนะครับ ขณะที่รัฐวิสาหกิจบางแห่งอย่างเช่นปตท.สผ.ถ้าจะนำข้อบังคับนี้ไปใช้ทั้งหมดนั้นจะไม่สามารถแข่งขันกับต่างชาติได้ทัน เขาก็เลยต้องยกเว้นเอาไว้ให้ หรือว่านำข้อบังคับไปปรับใช้ในบางหน่วยงานตามสภาพงานหรือว่าองค์กรด้วยนะครับพอนี้พอไปถามถึงพรบตัวนี้การจัดซื้อจัดจ้างจะมีผลบังคับใช้นั้น อาจจะต้องยกเลิกระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีไปก่อน เพราะว่าตามระเบียบของสำนักนายกนั้นจะมีทั้งการสอบราคาตกลงราคาแม้กระทั่งการประกวดราคาด้วยระบบ e-auction และดำเนินการอีกหลายวิธีแตกต่างกันตามแต่ละหน่วยงานนะครับและก็เป็นความคืบหน้าของการที่กระทรวงการคลังออกมาเร่งยกระดับโดยเฉพาะการร่างพรบจัดซื้อจัดจ้างนั่นเองนะครับ